สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับช่องของเรานะคะ วันนี้คลิปใหม่ รวมรถเก๋งและรถกระบะ ราคาหลักหมื่นถึงหลักแสน ที่คัดมาให้ทุกคนได้เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อรถมือสองค่ะ ช่องของเราเป็นเพียงสื่อรวบรวมข้อมูลมานำเสนอเท่านั้นนะคะ ผู้ชมทุกท่านอย่าลืมตรวจสอบสภาพรถ และติดต่อเจ้าของรถโดยตรง ก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งค่ะ เปิดคันแรกกันด้วย All New D-Max Highlander สองจุดห้า ปี สองพันสิบสาม คันนี้เลยค่ะ รถสวยพร้อมใช้งาน ราคาเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ขายเงินสดเท่านั้นนะคะ เครื่องเดิมๆ เดินเรียบ ไม่มีไอ ช่วงล่างแน่น ภายในสะอาด แอร์เย็นฉ่ำ สีสวย มีริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อย แต่โดยรวมคือคุ้มมากค่ะ สนใจโทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ แปด เก้า สาม สาม เก้า ดูรถได้ที่บ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ต่อกันที่คันที่ สอง จากเจ้าของรถโดยตรงนะคะ ช่องของเราเป็นเพียงสื่อนำเสนอข้อมูลเท่านั้น ไม่ได้เป็นผู้ขายค่ะ เพื่อให้ทุกคนใช้ประกอบการตัดสินใจนะคะ คันนี้คือ Isuzu D-Max ปี สองพันสี่ รุ่น เอส แอล เอ็กซ์ ตัวท็อปดีเซล รถสีเดิมโรงงาน ภายในสวยทั้งคัน เจ้าของดูแลดีมากใช้งานน้อยค่ะ เครื่องยนต์ดี ช่วงล่างแน่น เกียร์ดี แอร์เย็น มีฟังก์ชันครบทั้งกระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า และเบรก เอ บี เอส เป็นรถมือเดียวที่เจ้าของดูแลมาตลอดค่ะ ราคาจากเจ้าของรถอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท สนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด สาม หนึ่ง แปด ช่องของเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการซื้อขายนะคะ มาต่อกันที่คันที่ สาม นะคะ คราวนี้มาดูฝั่งรถเก๋งกันบ้างค่ะ และเช่นเคยนะคะ ข้อมูลทั้งหมดเป็นของเจ้าของรถโดยตรง ช่องของเราเป็นเพียงสื่อนำเสนอ เพื่อให้ทุกคนใช้เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ คันนี้คือ Mercedes-Benz ซี สองร้อย Kompressor ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ปี สองพันสิบ ค่ะ สภาพดีมาก น็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว เดิมทั้งคันเลยค่ะ ภายนอกสีขาว Calcite White สวยเฉียบ ภายในหนังสีดำ ลงตัวสุดๆ มาพร้อมออปชั่นแน่น ๆ ทั้งไฟหน้าออโต้ ใบปัดน้ำฝนออโต้ แอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวา กุญแจแท้ สอง ดอกครบ มีถุงลมนิรภัยถึง สิบ ลูก ปลอดภัยจัดเต็มค่ะ เล่มชุดโอนครบ ภาษีเต็มปี หกเก้า ไมล์ใช้งานประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ถือว่าโอเคมากสำหรับ Benz รุ่นนี้ค่ะ รถคันนี้เป็นดีไซน์แบบสปอร์ต ขับสนุก ตอบสนองดีเยี่ยม ภาพลักษณ์พรีเมียมมาก ๆ ขับไปไหนก็เรียบหรู ดูดีค่ะ ราคาจากเจ้าของรถเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หก หก ห้า หก แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง หรือ ศูนย์ หก สี่ ห้า สาม แปด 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 เก้า แปด ค่ะ รถอยู่บ้านดูจังหวัดเชียงราย ต่างจังหวัดส่งได้ผู้ซื้อออกค่าขนส่งเองนะคะ มาต่อกันเลยกับคันที่ สี่ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์ออโต้ สีไอวอรี่ ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาท คันนี้เครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด ใช้งานปกติ ประหยัดมากค่ะ เกียร์ออโต้เปลี่ยนลื่น ไม่สะดุด แอร์เย็นฉ่ำ เพลงเพราะ ระบบไฟฟ้าครบค่ะ ภายในเดิมเบาะหนังสภาพพร้อมใช้ ช่วงล่างแน่น เลี้ยวไม่ดัง ขับทางไกลสบาย ดิสเบรกสี่ล้อ สีรถประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีริ้วรอยตามอายุ เอกสารครบพร้อมโอน ล้อแม็กแต่งปลายท่อเสียงนุ่ม ขับสบายค่ะ รถอยู่หลังสำนักงานเขต สายไหมกรุงเทพ สนใจนัดดูรถติดต่อเจ้าของรถโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด ห้า แปด หก นะคะ ทางช่องเราเป็นเพียงสื่อนำเสนอ ข้อมูลทั้งหมดมาจากเจ้าของรถโดยตรง แนะนำให้ไปดูรถด้วยตัวเอง หรือวิดีโอคอลเช็คสภาพรถก่อนโอนเงินมัดจำ และตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วน ก่อนตกลงซื้อขายค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ กับคันที่ ห้า ค่ะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max เครื่องดีเซล สองจุดห้า ปี สองพันสิบ นะคะ สภาพโดยรวมรถถือว่าใช้งานได้ดีเลยค่ะ เครื่องเดินเรียบ เกียร์เปลี่ยนปกติ แอร์เย็นสบาย ช่วงล่างแน่น ๆ ค่ะ เป็นรุ่นมือหมุนนะคะ ดูแลง่ายไม่จุกจิกค่ะ ตัวรถโดยรวมถือว่าพร้อมใช้งานเลยค่ะ แล้วก็มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนด้วยนะคะ ราคาน่ารักมากค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
สนใจติดต่อได้ที่คุณรี่ เบอร์ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สี่ ห้า สาม สาม สอง หนึ่ง นะคะ รถอยู่ที่กู๊ดคาร์บางใหญ่ของคุณการ จังหวัดนนทบุรีค่ะ และเหมือนเดิมนะคะ เพื่อความปลอดภัย แนะนำให้ไปดูรถด้วยตัวเอง หรือวิดีโอคอลเช็คสภาพจริง ว่าตรงตามข้อมูลที่เจ้าของเขาลงไว้หรือไม่ ก่อนโอนมัดจำทุกครั้งนะคะ เอกสารต่างๆ ควรตรวจให้ครบถ้วนค่ะ ทางช่องของเราทำหน้าที่แค่สื่อนำมาบอกต่อเท่านั้น ไม่ได้เป็นเจ้าของรถนะคะ
มาต่อกันเลยนะคะ กับคันที่ หก ค่ะ Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี ปี สองพันสาม คันนี้ค่ะ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล Common Rail นะคะ เครื่องดี ขับดี แอร์เย็นค่ะ ภายในสะอาด ภาษีไม่ขาด รวมเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกระจกไฟฟ้า ล้อแม็กครบทั้ง สี่ ล้อ รถพร้อมใช้งานเลยค่ะ จะเอาไปใช้ทั่วไป หรือจะเอาเข้าไร่เข้าสวนก็ยังไหวค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด สอง รถจอดอยู่โซนมีนบุรีหทัยราษฎร์นะคะ และเหมือนเดิมนะคะ ช่องของเราเป็นเพียงสื่อนำเสนอเท่านั้น แนะนำให้ทุกท่านไปดูรถด้วยตัวเอง หรือวิดีโอคอลเช็คสภาพก่อนโอนเงินทุกครั้งนะคะ ตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนก่อนซื้อขาย เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านค่ะ
และก็มาถึงคันสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ กับ MitsubishiTriton สองจุดสี่ จี แอล ปี สองพันสิบ เบนซินคันนี้ค่ะ รถมือเดียวจากเจ้าของค่ะ เครื่องยนต์เบนซินเกียร์ธรรมดา เครื่อง เกียร์ ช่วงล่างอยู่ในสภาพดี ขับนิ่ง แอร์เย็นพร้อมใช้งานเลยนะคะ เอกสารพร้อมโอนทันทีค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถ้าสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก แปด สอง สาม ศูนย์ สาม รถจอดอยู่นครศรีธรรมราชนะคะ และเหมือนเดิมค่ะ ช่องของเราเป็นเพียงสื่อนำมาให้รับชมเท่านั้น แนะนำให้ทุกท่านไปดูรถด้วยตัวเอง หรือวิดีโอคอลเช็คสภาพจริงก่อนโอนเงิน ตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจซื้อ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะคะ ปิดท้ายคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ จะได้ไม่พลาดรถเข้ามาใหม่ราคาโดนๆแบบนี้ค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมและเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถแต่ละคัน ดูได้ในคอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างเลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ